สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเจอกับคุณครูพี่มุกนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูไม่ได้มาคนเดียวค่ะ คุณครูพาใครมาด้วย
ครูพิพัฒน์ค่ะ
และวันนี้นะคะคุณครูทั้งสองคนนะคะ ก็จะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวค่ะ แต่สมาชิกในครอบครัวนี้เด็กๆทราบหรือเปล่าคะว่ามีสองขนาดด้วยกันค่ะ
ค่ะ จะมีขนาดเล็กนะคะ ขนาดเล็กก็จะมีคุณพ่อ มีคุณแม่ มีพี่ แล้วก็มีน้องนะคะ
ค่ะ และสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่นะคะเด็กๆ ก็จะประกอบไปด้วยคุณพ่อ คุณแม่ ลูกนะคะ ซึ่งอาจบางบ้านก็อาจจะมีพี่แล้วก็มีน้อง แต่บ้านไหนที่มีลูกคนเดียวเนี่ยก็อาจจะเป็นลูกคนเดียวนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีคุณตา คุณยาย หรือบางบ้านอาจจะมีคุณปู่ คุณย่านะคะ และบางบ้านค่ะ ก็ยังอาจจะมีคุณอา คุณน้า คุณป้าอาศัยอยู่ด้วยก็ได้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นครอบครัวใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งสมาชิกในครอบครัวนะคะจะมีใครบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ครอบครัวขนาดเล็กมีดังนี้ค่ะ คุณพ่อ คุณแม่ ลูกชาย ลูกสาว ครอบครัวขนาดใหญ่มีดังนี้ค่ะ คุณพ่อ คุณแม่ ลูกชาย ลูกสาว คุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้ดูรูปของครอบครัวขนาดเล็ก แล้วก็ครอบครัวขนาดใหญ่กันแล้ว เด็กๆ ทราบหรือยังคะว่าเด็กๆ อาศัยอยู่ในครอบครัวขนาดเล็ก หรือว่าครอบครัวขนาดใหญ่กันเอ่ย
เด็กๆลองนับดูนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูพี่มุกแล้วก็คุณครูพี่พัดก็ต้องลาเด็กๆไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ